อาศัยอยู่จ้ะพี่น้อง หนูก็อาศัยอยู่สองสาม อัน
น้ำหัวตะรดจ้ะ เห็นแดงๆนี่ก็แม่นเมื่อจ้ะพี่น้องขอบคุณในการรับชมนะคะเด้อขอบคุณหลายๆพาชมวิวทิวทัศน์ไปน้ำใจพอกินจ้า อันนี้ยายตึงจะพาชม บรรยากาศตามทุ่งนา นะคะ จ้ะชมวิวทิวทัศน์ไปน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยดอกสโนหน่อยอยู่ทุ่งนาแม่จ้ะพี่น้อง ถ้าถึงยานน้ำอยู่น้ำหัวตะรดจ้ะ เห็นแดงๆนี่ก็แม่นเมื่อจ้ะพี่น้องขอบคุณในการรับชมนะคะเด้อขอบคุณหลายๆพาชมวิวทิวทัศน์ไปน้ำใจพอกินจ้า อันนี้ยายตึงจะพาชม บรรยากาศตามทุ่งนา นะคะ ได้พอกินจ้า อันนี้ยายตึงจะพาชม บรรยากาศตามทุ่งนา นะคะ หัวละรถเพิ่นมาอีก หาจอมเบ็ดจอมป่าจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งจ้าน้ำท่วมหัวตะลดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ จ้ะรถอยู่ทางหน้ากับรถเพิ่นกับมาหายามด่างจ้ะพี่น้องโอ้น้ำบ่ละน้ำยังเพียงเอิกอยู่จ้าพี่น้อง เนี่ยถึงจะพา ชมวิวข้างทางขากลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้าน อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งจ้าน้ำท่วมหัวตะลดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ จ้ะรถอยู่ทางหน้ากับหากับข้าวพอได้กินแล้วก็กลับบ้านนะคะ พี่น้องเพิ่นมายามด่างจ้ะยามด่าง ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะ ได้ตึกกับปากกาเอิ้นถาม หากับข้าวพอได้กินแล้วก็กลับบ้านนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็มาจอมเบ็ดที่กันจ้ะมาจอมเบ็ดที่กันประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเพิ่นมายามด่างจ้ะยามด่าง ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะ ได้ตึกกับปากกาเอิ้นถาม วิวภูเขาบ้านยายตึงกันละ เราดูไกลสวยงามมากจ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมายามด่างจ้ะยามด่าง ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะ ได้ตึกกับปากกาเอิ้นถาม จ้า อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งจ้าน้ำท่วมหัวตะลดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ จ้ะ รถอยู่ทางหน้าก็พาชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยจ้า นี่ทางบ่ไอ้นี่ก็เจอหินคุกแน่จักหน้อย
พูดอ่ะ โอ้ย งามค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนมากๆ นะคะ
ได้พอกินจ้า อันนี้ยายติ๋งจะพาชมบรรยากาศตามทุ่งนานะคะ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ค่ะ ได้ยายติ๋งจ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้พอกินค่ะพี่น้อง อยู่ไกลจ้า ก็เลยบ่เอิ้นถามเพิ่น นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็แม่นอาจจะเป็นไฮ่นาจ้ะพี่น้อง ไฮ่นาของเพิ่นเนาะ
อาศัยอยู่จ้ะพี่น้อง หนูก็อาศัยอยู่สองสามอันฮะ
<laughs> ยายติ๋งเลยบ่ลง <laughs> ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
ขอบคุณในการรับชมนะคะ
<laughs> ยายติ๋งเลยบ่ลง <laughs> ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
ขอบคุณในการรับชมนะคะ
ได้พอกินจ้า อันนี้ยายติ๋งจะพาชมบรรยากาศตามทุ่งนานะคะ ยายติ๋งจะพาชมวิวข้างทางขากลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้าน ตอนนี้เพิ่นก็มาจอมเบ็ดคือกันจ้า มาจอมเบ็ดคือกัน ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณหลายๆ นั่นว่าจ้า เห็นบ่จ้า รถซาเล้ง
พูดอ่ะ โอ้ย งามค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนมากๆ นะคะ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณหลายๆ นั่นว่าจ้า เห็นบ่จ้า รถซาเล้ง ได้อยู่จ้า ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ติ จ้า ได้อยู่ ได้อยู่ ได้พอกินค่ะพี่น้อง วิวภูเขา ภูเขาบ้านยายติ๋งกันละ เราดูไกลสวยงามมากจ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้า ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ติ จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้พอกินค่ะพี่น้อง
หมดละ รถเพิ่นมาหาจอมเบ็ดจอมปลาจ้ะพี่น้อง
วิวภูเขา ภูเขาบ้านยายตึงกันละ เราดูไกลสวยงามมากจ้ะพี่น้อง อยู่ไกลจ้ะ ก็เลยบ่เอิ้นถามเพิ่น นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็แม่นอาจจะเป็นไฮ่นาจ้ะพี่น้อง ไฮ่นาของเพิ่นเนาะ
รถเพิ่นก็มาหายามด่างจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำพุ้นน่ะ น้ำยังเพียงเอิกอยู่จ้าพี่น้อง อาศัยอยู่จ้ะพี่น้อง หนูก็อาศัยอยู่สองสามอันฮะ รถเพิ่นก็มาหายามด่างจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำพุ้นน่ะ น้ำยังเพียงเอิกอยู่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย งามคัก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนมากๆ นะคะ
พาชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยจ้า นี่ ทางบ่ไอ้นี่ก็เจอหินคุกแน่จักหน่อย
พี่น้องเพิ่นมายามด่างจ้ะ ยามด่าง ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะ
ยายตึงก็บ่กล้าเอิ้นถาม ยายตึงจะพาชมวิวข้างทางขากลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้าน รถเพิ่นก็มาหายามด่างจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำพุ้นน่ะ
น้ำยังเพียงเอิกอยู่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย งามคัก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮา ขอบคุณผู้สนับสนุนมากๆ นะคะ
ได้พอกินจ้า อันนี้ยายตึงจะพาชมบรรยากาศตามทุ่งนานะคะ
อาศัยอยู่จ้ะพี่น้อง หนูก็อาศัยอยู่สองสามอันฮะ
จ้ะพี่น้อง พอผ่อนมาได้ พ่อรถสายจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้พอกินค่ะพี่น้อง อยู่ไกลจ้า ก็เลยบ่เอิ้นถามเพิ่น นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็แม่นอาจจะเป็นไฮ่นาจ้ะพี่น้อง ไฮ่นาของเพิ่นเนาะ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้พอกินค่ะพี่น้อง
รถเพิ่นก็มาหายามด่างจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำพุ้นน่ะ น้ำยังเพียงเอิกอยู่จ้าพี่น้อง
หากับข้าวพอได้กินแล้วก็กลับบ้านนะคะ พี่น้อง พี่น้อง มานี่ล่ะค่ะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย กล้วยเคียงามแท้ เคียงามแท้พุ้นน่ะ หนูก็อาศัยอยู่จ้ะพี่น้อง หนูก็อาศัยอยู่สองสามอันฮะ
จ้ะ ชมวิวทิวทัศน์ไปนำจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ดอกสโหน่น้อย อยู่ทุ่งนาแม่จ้ะพี่น้อง ยายตึงย่านน้ำเลิกจ้ะ อันนี้ก็เป็นไฮ่นา ไฮ่นาของพี่ของน้องเขา ตอนนั้นของพี่น้องเขา ยายตึงก่อนเพื่อ
พี่น้องเพิ่นมายามด่างจ้ะ ยามด่าง ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะ
ยายตึงก็บ่กล้าเอิ้นถาม ให้น้องพี่น้อง มานี่ล่ะค่ะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย กล้วยเคียงามแท้ เคียงามแท้พุ้นน่ะ หนูกะ
ยายตึงจะพาชมวิวข้างทางขากลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับบ้าน ยายตึงจะพา